เอ๊ะ หัวฉันไม่อร่อย หัวฉันกินไม่ได้ ไม่ทันละ ไม่ ฉันจะกินหัวฉัน ไม่ต้องมาสาธิต หลับ ไม่เจอกัน คิดถึงกันเหรอ ไม่เจอกันอาทิตย์นึง เออ เดี๋ยวลูกกระตากูอีก เอ้า อย่าหยุมหัว สลบแล้ว หอมไหม หัวแม่ หัวมีหอมไหม หัวแม่มีหอมเหรอ โอ้ย เหม็นไง อ๋อ หัวฉันไม่ใช่อาหารเปียก โอ้ โอ้ จะสระผมเหรอ สระผมให้มีเหรอ จะสระผม <laughs> จะสระผมให้มี โอ้ อย่าหยุมหัวแรง อย่าหยุมหัวแรง เออ เออ อย่าหยุมหัว เออ ไม่ต้องสระผมให้ เออ กัดผมกูอีกอะ เออ <laughs> ลูกกระตา อย่าเล่น ตาบอด ลองเหยียบหัวกูอีก เอ้า โอ้ย ตาย แต่ละตัวแมวกูเนี่ย หิวเหรอ หรือยังไง เออ อย่าแหะมือ อย่าแหะมือ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว มีลงไปซื้ออาหารเปียกให้ <laughs> ขนมแมวเลียนะ เอาไหม อย่า แน่ มันไม่แซ่บดอก ไม่แห้นมือก็แห้นหัว ดูพุงเจ้าของก่อนเถอะ ไม่ได้อดอยากเลย โอ๊ย พุงเจ้าของอะ พุงเจ้าของอะ ดูพุงก่อน อย่าแห้นหัวกูนะ